กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พวกเราชาวมิตซู JMC นะครับ วันนี้นะครับผมมิวมิตซู JMC แล้วก็น้องโก้ตีนะครับ ได้กลับมาเป็นตากล้องที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องของผมอีกแล้วนะครับ เอ้ยอะไรอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้เหลือเกิน
อย่าฟังแค่เสียงพอ
อ่ะฮะก็จำได้ไหมนะครับกับคลิปวิดีโอของเรา Black White Black White Edition ที่กระจังหน้าอพอลโล
อืม อันนี้อะไร black อะไร
หลังคาดำ
black pink
อันนี
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
้ White Black อภิลู
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เอ้ยต้องแห่ดิ
อ๋อ
โอ้โหเอ้ยส่งไปเสียของ
เฮ่อ่ะเฮ่
ไม่ทันแล้ว คันนี้นะครับบอกเลยว่านี่คือ Black White Apollo นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มและที่สำคัญนะครับ คันนี้มีเพิ่มฟังก์ชันพิเศษ 360 Bird Eye View ครับผม
โอ้โห
โอเคครับเป็นไงฮะเริ่มจากด้านหน้าครับแค่เสียงแค่เสียง
นึก
แค่เสียง
มัน
เป็นไงฮะ
นี่แค่เริ่มต้นนะเสียงอะไรผ่าน
นี่แค่เสียงนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เสียงรถเสียงอะไรก็ไม่รู้โอเคครับก็ขออนุญาตพาชมจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมนี่รถคันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่า
นี่ฮะเมื่อกี้นี่อยากจะให้เมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายรูปไว้จริงๆคือเราเช็ดกันจนแบบ
อะไร
เล็บเนี่ยเงาเลย
อ๋อเล็บเงา รถไม่ได้เงาเลย
รถเงารถเงา
เล็บเงาแทน
คือเราตั้งใจจริงครับเราเช็ดรถทุกคันนะครับเรานั่งได้ดูตะเข็บนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราติดอุปกรณ์นะ ได้เส้นได้ที่เดิน เส้นยางขอบยาง
เขาเรียกขอบยางพวกเล็กเส้นได้มันนอกมาก นี่แต่งรถจริงปะเนี่ยใครเขาใช้เส้นได้มาแต่งรถเนี่ยฮะคุณมิวโอ้โห
ตัดผมมา
มาเป็นชุดเลยทีนี้
นี่ครับคือขอบยางเนี้ยเราจะดูทุกคันว่าเดินดีไหมคือต้องบอกว่า ต้องขอยอมรับก่อนเลยว่าในอดีตนะครับก็คือเรามีการหลุด QC บ้างอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับกับลูกค้าที่เราเคยได้ส่งมอบไปแล้วแล้วงานบางงานก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ perfect แต่เราก็รับผิดชอบ แต่หลังจากนี้เป็นต้นมานะครับคือหลังจากนั้นนะจนมาถึงวันนี้
หลังจากนี้เป็นต้นมา หลังจากวันนั้น
หลังจากนี้เป็นต้นมา
เออ
หลังจากนั้นเป็นต้นมีหลังจากนั้นเป็นต้นมา คือเราจะเก็บงานดูงานทุกคันจริงๆนะครับก็นี่ครับเราเลยใช้เวลาในการดูงานเช็ดบ้างบางจุดเพื่อเช็คถึงความสะอาดความเรียบร้อยให้กับรถทุกคันครับผมโอเคฮะเหลานอกเรื่องมาสักพักแล้ว
อือฮึ
เป็นไงครับกับพี่ Black Panther หรือ Apollo Xpander ของเรานี่
อยากรู้จริงๆอ่ะไปดูคลิปไหนมา
ด้านหน้าเนี่ย
Xpander เนี่ย คือ
คิดเอง
มันต้องมีสักคลิปหนึ่งอ่ะ
คิด
ไปนั่งหาอยู่
เอง คือลูกผมเรียนภาษาอังกฤษ accent ต้องได้ค่ะลูกขา
อ๋อ
Xpander โอเคเป็นไงครับกับเขี้ยว6เขี้ยว
ลิ
กับเขี้ยว6เขี้ยวด้านหน้าหล่อๆแบบนี้ที่เขี้ยวเป็นสีเงินด้านหน้าเป็นดำเงาตัวอักษรเป็นสีดำและรถเป็นสีขาวที่สำคัญนะครับใส่หมวกแก๊ปสีดำด้วยครับผม้
โอ
นี่
เฮ้ยเราไม่ได้ใส่แค่หมวกแก๊ปแล้วอันนี้เขาเรียกไหมพรมแล้วมายันหูแล้วเนี่ย
เราใส่ อ๋อ
นี่เขาแบบนี่เก็บยันหูครับเสาเอ
นี่เก็บยันไอหู
หัวหู
ไหมพรมหมวกไหมพรม
ใช่
เก็บยันหูเสา
นี่
A เสา B ยันไปเสา C ด้านหลังนะครับนี่คือการแรปครึ่งคันเลย
ใช่อันนี้เขาเรียกว่างานแรปจริงๆครับท่าน <laughs> เออ
อันนี้แรปจริงๆนะครับ แล้วก็บอกเลยว่า แรป1คันเราใช้เวลา1วันเต็มๆเพราะว่า
ใช่ครับ
งานสติกเกอร์ต้องเป็นงานละเอียดครับผม
ใช่ครับ
นี่โอเคมองแค่มุมนี้เป็นไงสวยยังไม่พอนะครับเห็นชุดแต่งเราไหมนี่คือ Sport VP ที่เราไม่มีคำว่าสปอร์ตก็คือเราเอาเส้นสีแดงออกดังนั้นนี่คือชุดแต่ง VP โดยเนื้อแท้เลย VP แค่ไหนดูครับหล่อแบบนี้เลยฮะเข้ากับกระจังหน้าด้านบนนะครับเข้ากับหลังคาที่เราแรปแบบนี้เป็นไง ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ยิ้มเพราะมันหล่อจริงถ้ายังไง
ยิ้มดิจะ5 ทีแล้วอยู่ด้านหน้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> ยิ้มดิแต่กล้องยังยืนยิ้มเลยว่าเมื่อไหร่มันจะไปดีวะเนี่ยเมื่อไหร่ไปทางโน้นทีเนี่ย
5 นาทีแล้ว ยังไม่ได้ไปทางอื่นเลยใช่ไหม
<laughs> อยู่แค่ด้านหน้าเลย
โอเคเนี่ยครับเป็นไงหล่ออันนี้คือแนะนำนะครับเขาเรียกว่า Apollo Black White VIP โอ้โหไงแค่ชื่อ
ไอ้เมื่อกี้ก็อีกชื่อหนึ่ง
ไม่หมด แค่นั้นนะครับนี่คือไฟหน้าแบบ mini LED นะครับคือเราส่องกันแบบนี้เลยคือ
อืม
บอกเลยว่าขับรถคันนี้เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าพ่อสนาม
ครับ
คือมีคนต๊อกไฟแบบ
อ๋อ
ตลอดทาง รถเราสวย
เขาต๊อกไว้รถเราสวยรถเราสวย
รถเราสวย
แน่นอน
มีลูกค้าเคยถามผมรถเราสวยครับเขาเลยต๊อกไฟ
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันมีบางจุดเฉยๆ
อ่า
ที่เขาแบบอาจจะแบบมุมเสยของรถไฟอาจจะแยงตานิดๆหน่อยๆก็ตกใจเพราะว่ารถเราสว่างจ้า
อืม อืม
นี่ก็คือเดินทางต่างจังหวัดนะครับเดินทางไกลแนะนำครับแนะนำให้ใช้เลย
แบบนี้แหละคนรู้จักเยอะบีบแต่ทักกันแป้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 นซอกไปแป้นแป้น
อันนี้แนะนำครับเพราะว่าสว่างมองเห็นทางเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ
อ่า
เป็นไงมาด้านข้างนี่
เนี่ย
หูกระจก
หูกระจกครับ
อ๋อหูกระจกครับผม
นี่
หูกระจกสีดำ
อันนี้มีมินิ
อันนี้คือเราจะห้อย
อะไร
เหนียง
กล้องนะโจ
กล้อง นึกว่าจะไม่แก้แล้ว
กำลังคิดอยู่
เราจะมีกล้อง
นี่
ก่อนหน้านี้เราก็ติดมาแล้วคันหนึ่งคันนี้มาอีกคันหนึ่งนะครับนี่เราจะมีกล้อง
ครับ
Bird Eye View 360 องศานะครับคือคันนี้มันติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับชุดแต่งด้านข้างแบบนี้เลยหล่อๆครับกับ Sport VIP นะครับ ตัดขีดสีแดงออกเป็น VIP โดยเนื้อเลยถัดมาด้านบนนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับชอบเบ้ามือที่เป็นสีดำด้านแบบนี้เขาเรียกว่าเบ้ากันรอยลองมือ แต่อยากจะรักษาก็คือยังคงความเป็นโครเมียมของเขาไว้ ดังนั้นเราจะไม่ใส่ที่ครอบให้มันจะกลายเป็น mix and match แบบนี้ครับ
อ๋อแต่ความจริงนะของเขาก็คุมโทนแบบขาวดำมาตลอดเลยนะ ทั้งคันน่ะ
ฮะ ก็เลยนี่ไงขาวดำนี่คือขาวนี่คือดำ
โอเคตามนั้น
โอเคไปถัดมาครับผมยาวมาด้านหลังครับผมด้านหลังเนี่ยเอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาแค่ตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับว่าสติ๊กเกอร์ผมยาวมาเสาซีแล้วก็มาถึงด้านหลังนี้เลย
โอ้โห
ดังนั้นนะครับ นอกจากสติ๊กเกอร์ด้านข้างที่ wrap นะครับ เห็นนู่นไหมฮะเห็นไหมฮะ
อ่า
เสาไฟครับที่อยู่ตรงนู้นนะครับ
เขาเรียกอะไรไอหูฉลามอันเนี้ย
ไม่ใช่ครับนู่นเสาไฟตรงนู้นนะ
ไปไกลอีกแล้ว
ออกมาใกล้ๆก่อนนี่ฮะ
เออ
หูฉลามครับผมครีบครีบ
อ่า
ครีบฉลามเราก็ wrap เป็นสีดำให้นะครับอันนี้คือการ wrap เลยนะไม่ได้ถอดมานะครับคือ wrap เข้าไปอย่างนี้เลยกับเนื้องานรวมถึงสปอยเลอร์สีดำแบบนี้
อ่า อ่าสปอยเลอร์ที่มากับรถ
ทีนี้ถ้ามองแบบมุมด้านข้างนะครับคือ ถ้าผมบังนี้นี่คือรถเป็นสีดำเลยนะโอ้โหเป็นไง
คือดำครึ่งลำ
ดำครึ่งลำหนึ่งใหญ่ไหม
ข้างล่าง ก็บัลเริ่มอ่ะ
ก็คือ
เออเอาดิเอาดิมา
ลำหนึ่งเนี่ยใหญ่แบบนี้เลย
เออใหญ่มาก
ดำครึ่งลำ
ใช่ดำครึ่งลำ
ใหญ่มากบอกเลยครับผมถัดมานะครับ
เนี่ยเอาให้หน้ามืดเลยเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ย
ต่อกันที่ด้านท้าย ต่อกันที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่ไฟ อะไรนะ
เออเขาเรียกอะไรวะลืมแล้ว
LED tube
เออ พาไปนอกเรื่องเยอะไงเออ
ไฟ LED tube สวยๆแบบนี้ครับขับกลางคืน ทุกคนหลงหมด พี่กระทิงเรามาแล้ว
อืม
ชุดแต่งสปอร์ต VIP นะครับด้านท้ายพอไม่มีขีดแดงก็จะดู perfect แบบนี้ ผมใช้คำว่า VIP ได้เลยนะครับด้านท้ายสองข้างก็จะเป็นคล้ายๆช่อคู่หรือคล้ายๆใบไม้แบบนี้นะครับที่เป็นสีเทานะเรามีเซ็นเซอร์ ทั้งหมด4จุดติดตั้งให้นะครับความปลอดภัยเราคงไม่ลืมเพราะเราลืมไม่ได้นะครับผม
อืม
แล้วก็กล้องด้านหลังที่เป็นกล้องถอยหลังก็มีติดรถมาแล้วนะครับทีนี้พอเปิดมาห้องนี้
โอ
คันนี้ครับเราจะเห็นว่าเราเป็นผ้ายาง
้
VIP นะครับที่เป็นดำได้ครีมนะอันนี้คือรหัส06ใครชอบความหรูหราไฮโซผมแนะนำแบบนี้
อืม
เป็นไงฮะ ไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหม
ใช่ครับกำลัง
อึ้งไงกำลังอึ้งกับความอลังการเดี๋ยวผม ไม่จบเดี๋ยวไปต่อข้างใน
อ่าอ่า
ความอลังการยังมีต่อนี่ ความอลังการของภายในนะครับ
โอ้ จะพาไปดูอยู่แล้ว
ความอลังการของภายในครับคือต้องบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าขอ extra เพิ่ม extra เพิ่มคือขอ อัปเกรดแล้วกัน
อืม
ขออัปเกรดเพิ่มราคาไม่แพงนะครับสำหรับใครที่ชอบนะมีพรม VIP ว่าหรูแล้วนะครับเราเพิ่มตัวใยดักฝุ่นเข้าไปด้วยนี่ตัวนี้เลย
อันนี้เขาเรียกว่า 7D เลยปะ
อันนี้ใช่
เออนี่เขาน่าจะเรียกว่า 7D แล้วปกติมันจะ 6D
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกไวนิลนะครับดักฝุ่นด้านบน ไงเป็นไง item ใหม่เยอะวะคันเนี้ย
เป็นไงคันนี้ item ไหนเยอะจริงๆคือพอมีตัวใยดักฝุ่นเนี่ยก็คืออะไรที่เป็นฝุ่นเนี่ยตัวนี้สามารถดักได้เลย
อืม
ข้อดี คือดักฝุ่น
ข้อเสีย
ก็เก็บฝุ่นนั่นแหละครับดังนั้น <laughs> ถ้าเรารู้ว่าฝุ่นเริ่มเยอะแล้วคือเราออกมาถอดมาเคาะมาล้าง
ใช่ ใช่ครับ
พวกนี้เปลี่ยน
อย่าปล่อยไว้เหมือนรถพี่มิวครับเละไปหมดจริงๆเพราะพี่มิวก็ใช้เนี่ยผ้ายาง <laughs> ผมแบบเนี้ย <laughs> ดักฝุ่นจริง
ไอ้ของพี่ยังเป็นไวนิลยังไม่ถึงขั้นนี้
อ๋อ
ของพี่ลองอย่างนี้
เออ
ของผมยังมาไม่ถึง VP ครับของผมแค่ V กับ I ครับ
<laughs> พี่
<laughs> โอเคแล้วก็ตัวนี้ครับเป็น scuff plate กันรอยของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็น
อืม
scuff plate แบบไม่ได้มีไฟแต่ว่าเป็นแบบ2ชั้น สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้ครับผม คันนี้เมื่อกี้ผมโชว์ Bird Eye View 360 องศาไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาดูครับว่าหน้าจอทำงานยังไงครับแต่ก่อนที่หน้าจอผมจะโหลดเสร็จนะครับผมก็ต้องขอคุยก่อนเลยว่า
ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> กว่าหน้าจอจะโหลดเสร็จไม่
กว่าหน้าจอจะโหลดเสร็จก็คือผมไม่ได้สตาร์ทรถไง
อืม
ถ้าสตาร์ทรถมันมีไฟมันจะวิ่งเร็วกว่านี้
ครับ
ผมจะบอกอย่างนี้ครับการติดตั้งกล้อง 360 นะครับสำหรับหน้าจอ Android ที่ผมแถมให้แล้วคือสเปค 2/32 มันเพียงพอแล้วที่กับเราจะใช้กล้อง
อืม
360 แต่ ถ้าจะให้ perfect หรือให้ดีครับผมแนะนำให้ลูกค้าอัปเกรดจอหน้าเป็นแรม4
ครับ
ROM 64 ด้วย เพราะว่าการที่เราจะเปิด
อืม
360 มานะครับมันแปลว่ากล้องทั้ง 4 ตัว หน้าหลังซ้ายขวาจะประมวลผลมาพร้อมกันแล้วเอาภาพโชว์ขึ้นมาในหน้าจอเดียวดังนั้นการทำงานของ
อ่า
CPU จะค่อนข้างหนักในช่วงขณะหนึ่ง ดังนั้น 464 จะตอบโจทย์มากกว่าคือเวลาเรากดปุ๊บทำงานทันทีแต่ถ้าอย่างเป็น 232 อาจจะรอสักประมาณ 1 วิ
อาจจะ
หรือ
มีการต้องรอบ้างมีจังหวะหน่วงนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบจบก็คือแรม4รอ64ครับ
แล้วคือจากใจแนะนำให้อัปเกรดนะครับผม
อ่า
นี่เลยครับผม ไหน นี่พอเรามี 360 แล้ว ข้อดีคืออย่างนี้ครับ เราเห็นภาพด้านหน้าใช่ไหม
เอ๊ะมันน่าจะเห็นรูปกูนะ <laughs> เออฮะ
<laughs> นี่เราเห็นด้านหลัง นี่เราดูทางซ้ายคือบางทีเราจะดูว่าเราจอดรถเนี่ยตรงฟุตบาทไหม
ชิดขอบฟุตบาทไหม
อย่างด้านขวาไงครับเนี่ยพอดีเราเปิดรถนะเปิดประตูอยู่
ใช่ใช่เราเปิดประตู
เนี่ยเราก็ดูได้แบบนี้ครับคือข้อดีของ 360อะครับคือในเรื่องของการจอดรถเลยคือถ้าใครเป็นสายโปร ขับรถเทพอยู่แล้วนะครับ บางทีผมก็แนะนำว่าไม่ต้องติดก็ได้
อ่า
เพราะเราเทพอยู่แล้ว แต่ถ้าสำหรับมือใหม่หรือสำหรับสุภาพสตรี
ครับ
ที่ต้องการความมั่นใจการติด360ก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มอีก step หนึ่ง
ความปลอดภัยที่มาพร้อมกับ เขาเรียกว่า คือเขาเรียกความปลอดภัยในเบื้องต้นอ่ะเรามีให้ครบอยู่แล้วแต่ถ้าต้องการ360เนี่ยอย่างที่แนะนำนะครับแรม4
ใช่ครับ
รอ14นะจ๊ะวงเล็บให้อีก
อ่าฮะ
2-3 รอบนะจ๊ะ
อันนี้จริงๆครับแนะนำจากใจเพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะรู้สึก ขุ่นเคืองหรือหงุดหงิด
ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันมี360แต่มันทำงานช้าใช่ครับถ้า ก็เลยแนะนำว่าติดสเปคดีๆไปเลยนะครับเพราะว่าจอหน้าเราก็ได้ทำงานได้ประมวลผลได้ไวยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องครับผมแล้วก็สำหรับจอเพดานนะครับเราก็ยังมีให้สำหรับสมาชิกในครอบครัวอยู่แล้วนะครับโอเคนะสุดท้ายนะครับก็นี่
จ้ะ โอ้โห เสียงนี่เจ็บเลย
เฮ้ย ถ้าหารถไม่เจอแล้วกดขนาดนี้แล้วยังหาไม่เจอผมไหว้ <laughs> ผมกล่าวเพราะอะไรรู้ไหม จอดคนละตึก
เอาอีกแล้วจอบกระตึกแล้ว
โอเคครับก็นี่ทั้งหมดนี้เป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับ Black White Apollo VIP นะครับแถมตามไปด้วย Bird Eye View 360 องศาที่หน้าจอถูกอัปเกรดเป็นแรม4 ROM 64เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบ Welcome Light นะครับมีระบบค้นหารถสัญญาณกันขโมยติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วรวมถึงระบบ auto lock แล้วนะครับเราติดตั้งให้ครบแล้วนะ ของจำเป็นแบบนี้ให้ลูกค้าครบแล้ว แต่ถ้าชอบอะไรอยากเพิ่มเติมอะไรก็ยินดีครับผมก่อนจากกันไป ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่า
ครับผม
ตากล้องผมชื่ออะไร
ว่า แต่ขำจริงพี่มิวใส่เกงตัวนี้แล้วมันฮาจริงว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ยืนยิ้มยิ้มเนี่ยคือแบบ คือโก้ก็พยายามที่จะถ่ายให้พี่เอ็มสวยๆแล้วไงถ่ายให้มันดูเท่เนี่ย ว่าใดเจ้าค่ะ
แซวแล้วเขินในอะไรวะตั้งแต่ทรงผมละ
เอ้ยแต่ไม่แต่ตรงผมพี่มิวดูดีดูแบบว่าเขาเรียกดูเป็นเด็กจริงๆอันนี้จริงๆดูน่ารัก เอ้ยอันนี้ก็ชมจริงชมจริง
ชมจริง
ชมจริงแต่อันเนี้ยบูลลี่อันเนี้ยบูลลี่บอกเลย
ทำไมอ่ะมันใหญ่ไปเหรอ
ถ่ายคลิปนี้เสร็จเผากางเกงทิ้งเลย จริงๆโกรธมาก
เพิ่งซื้อมาด้วย
โกรธ
อ่ะโอเคครับก็ก่อนจากกันไปช่วยบอกผมหน่อยว่าผมหน้าเด็กจริงไหม โอเคครับช่วยบอกผมหน่อยว่าคันนี้สวยถูกใจแค่ไหนนะครับแล้วชอบอะไรที่สุดในรถคันนี้ครับผมและก่อนจะจากกันถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าสนใจออกรถมิตซู Xpander คิดถึงพวกเรามะมิวและโกติมิตซู JMC นะครับพวกเราอยู่โชว์รูมสาขาไซไหมนะโทรนัดเราเข้ามาได้นะครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาไม่ค่อยโทรนัดอะมาเลย
มาเลยใช่บางทีเราไม่อยู่เราต้องบอกก่อน
มาเลย มาเลยบางทีก็ไม่เจอนะแต่ถ้าเจอก็ ดึกๆอะครับพี่มิวเขาชอบอยู่ดึก
ตื่นสายไงทำงานหนักโอเค
อ๋อ
แล้วเจอกันคลิปหน้ากับรถสวยๆแบบนี้อีกครับผมสวัสดีครับ